สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mel Pires อีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมอยากจะ ทำคลิปแนว Inspiration อะไรหลายๆอย่างนะครับผมซึ่งผมเนี่ยได้มาลองดูและลองทำกับตัวเองแล้วผมรู้สึกว่าคลิปพวกนั้นเนี่ยจริงๆมันใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันมันอาจใช้เวลาเป็นหลักอาทิตย์หรือหลักเดือนนะครับในการเก็บถ่ายฟุตต่างๆเราควรมีรายการอะไรหรือว่าช่วงอะไรของช่องเราสักอย่างนะครับทำให้ทุกคนหายคิดถึงกันถ้ามีคนคิดถึงผมนะผมอยากทำนิทานเบาสมองเรื่องราวที่อยากจะมาแชร์จะมาเล่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงนิทานเบาสมองนะครับผมเรื่องเล่าที่ผมจะมาเล่าในวันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการเรียนครับการเรียนในคณะแพทย์ครับผม คือคณะแพทย์เนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นการเรียนที่ intense มากทุกคนอาจจะเข้าใจทุกคนอาจจะเห็นแบบนั้นซึ่งมันก็จริงหลายคนจะมองว่าเราเองเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ขยันทำงานหนักอ่านหนังสือเยอะเป็นผู้ที่มีความรู้มากผมจะพูดในมุมมองของนักเรียนแพทย์นะละกันนะเพราะผมเองก็เคยผ่านการเป็นนักเรียนแพทย์มานักเรียนแพทย์เองนะครับก็เป็นคนครับ เป็นคนธรรมดานี่แหละเป็นเหมือนนักเรียนนักศึกษาทั่วไปในมหาลัยนี่แหละครับนักเรียนแพทย์เองก็มีหลายรูปแบบซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบที่ทุกคนเข้าใจแต่ว่าในความขยันนั้นน่ะหลังจากเรียนในห้องเสร็จกลับมาอ่านทบทวนทุกวันเนี่ยแต่ไม่ใช่นะฮะ ผมเห็นในมามุมมองคือมีรอบหนึ่งครับที่ผมเนี่ยก็ไปนั่งเรียนเลคเชอร์ใช่ไหมครับกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นการคละกันซึ่งมีรอบหนึ่งที่ผมเห็นเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเพื่อนคนเนี้ยเป็นคนที่ขยันมากนะครับเป็นต้นแบบของความขยันในคณะแพทย์ได้เลยคือเขาจะทำสรุปทุกวันเรียนมาแล้วนั่งทำสรุปอะไรแบบเนี้ยนะครับคือที่เขาทำออกมาทั้งเทอมอะไรเงี้ยมันสรุปออกมาเป็นเล่มคือแบบผมว่าขายได้เลยอ่ะเขาเป็นผู้หญิงไงฮะเพราะฉะนั้นเขาจะมีความแบบ ศิลปะเขียนออกมาในตัวหนังสือที่สวยมีแบบวาดภาพวาดรูปโยงอะไรสวยงามมากมันไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับเพราะมีรอบหนึ่งที่ผมนั่งเรียนเลคเชอร์อยู่ซึ่งเป็นเลคเชอร์ที่เรากำลังจะเรียนในเช้านี้แต่ผมเห็นสรุปของเรื่องนั้นแล้วในเช้านั้นก่อนที่อาจารย์จะเริ่มเดินเข้ามาสอนกูเห็นสรุปเรื่องนี้แล้ว มึงอ่านมาก่อนแล้วทำสรุปเสร็จแล้วด้วยนี่คือมานั่งห้องฟังคือทบทวนว่ามาเช็คว่าอาจารย์สอนถูกหรือเปล่าหรืออะไร แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นที่ผมจะมาพูดในวันนี้คือประเด็นของคนที่ เก่งในคณะแพทย์อย่างแท้จริง เก่งแบบเก่งซึ่งคนแบบนี้จะมีอยู่2ประเภทหลักๆนะครับในประเภทแรกเนี่ยคือเป็นพวกที่ bright อัจฉริยะเขาจะเรียนแบบนั่งเรียนแบบสบายๆเลยฟัง อาจารย์สอนจดสั้นๆคนที่เก่งอย่างแท้จริงหรือพวกอัจฉริยะหรือเราเรียกอีกกลุ่มนึงว่าเป็นพวก ปีศาจในคณะเนี่ยผมสังเกตมาเยอะแล้วเขาจะเป็นพวกนั่งอย่างเงี้ยครับ สไลด์ iPad น่าสนใจจดซะหน่อย มีเพื่อนถามบ้างหันไปตอบไม่แน่ใจนะอาจจะแบ่งสมองสองซี่คุยกับเพื่อนข้างหนึ่งฟังอาจารย์ต่ออีกข้างหนึ่งเพราะว่าเหมือนจะหลุดกลับมาปุ๊บมันรู้เรื่องเหมือนเดิมสงสัยตรงไหนถามตอบได้หมดคือผมเคยสงสัยเว้ยว่าแบบไอ้พวกเนี้ยเอาจริงหรือมันฟิตวะหรือมันแอบอ่านหนังสือหรือมันเป็นสายซุ่มวะเคยสงสัยก็เลยแบบไปอ่านหนังสือกับมันครับไปใช้ชีวิตกับมันมันคือคนปกติเลยครับมันก็คือกินข้าวทั่วไปเล่นเกมทั่วไปไม่ได้อ่านหนังสือทุกวันด้วยอาจจะมีหยิบจับมาบ้าง5นาที10นาทีแล้วมันก็อ่านหนังสือใกล้ๆสอบเหมือนกันเหมือนกับผมอะ สอบเรื่องอะไรบ้างเนี่ย อ่านจดนิดหน่อยและอีกอย่างที่สำคัญนะครับพวกเนี้ยลายมือครับลายมือเขาจะอ่านไม่ค่อยออกอาจจะไม่เป็นกับทุกคนนะฮะแต่ที่ผมเห็นมาคือลายมือเขาจะอ่านไม่ค่อยออกเหมือนศิลาจารึกอะไรสักอย่างที่ต้องมานั่งแบบ อาละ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  สมัยพ่อขุนรามตัวนี้เหมือนจะเป็นบอใบไม้นะ เพราะฉะนั้น <laughs> เขียนสั้นๆคือถ้าไปขอสไลด์พวกนี้มาอ่านนะอ่านไม่รู้เรื่องวันนี้คือเก่งอย่างแท้จริงประเภทแรกส่วนกลุ่มที่เก่งอย่างแท้จริงแบบที่สองผมเชื่อว่าทุกคณะจะมี เป็นเหมือน หมู่บ้านโคโนฮะนากุเระนะฮะเป็นเหมือนหมู่บ้านนินจาชิล ชิลมากชิลแบบโคตรชิลนั่งเรียนคือชิลไอ้พวกอัจฉริยะกลุ่มแรกว่าชิลแล้วไอ้พวกนี้ชิลกว่าครับเปิดสไลด์ฟังไม่จดพวกนี้ไม่จดการจดไม่จำเป็นสำหรับเขา สลับกับเล่นเกมบางคนโหดกว่านั้นครับเปิด2หน้าจอดู stream เกมฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นสไลด์เรียนฝั่งหนึ่งครับนี่คือกลุ่มคนแบบที่2หน้าจอ stream เกมประมาณ 30% นะครับ 70% เป็นสไลด์เรียนนะครับเรียนไปสักพักจะเริ่มเลื่อนมาเป็น 50-50 นะครับเรียนไปอีกสักพักหนึ่งจะเริ่มเหลือ 70-30 นะครับสลับกันแล้วสุดท้ายจะกลายเป็น 100% คือปัดสไลด์ออกแล้วเป็น stream เกมล้วนๆนะฮะกลุ่มนี้มีความน่าสนใจมากครับคือในช่วงเวลาใกล้สอบครับผมขอเท้าความอย่างผมเองส่วนตัวผมก็จะอ่านประมาณ 2-3 วัน 3-4 วันก่อนสอบก็จะมีการวางแผนคร่าวๆกับตัวเองนะครับว่าใกล้สอบแล้วเราสอบบทนี้ไอ้งั้น2วันนี้เราทบทวนที่เรียนมาหน่อยละกันส่วนใหญ่ผมก็จะอ่านไม่ค่อยทันหรอกผมก็จะเป็นคนที่อ่านหนังสือดึกครับจะต่างกับพวก monster นะครับ monster เนี่ยส่วนใหญ่จะอ่านชิวๆแล้ว 4-5 ทุ่มก็นอนแล้วครับแต่ผมเนี่ยจะเป็นพวกทั่วไปส่วนคนส่วนใหญ่ผมมองว่าคนส่วนใหญ่ทำแบบนี้นะครับก็จะอ่านคืนก่อนสอบก็จะอ่านดึกหน่อยแบบตี 2ตี 3ถ้าอ่านไม่ทันในกลุ่มหมู่บ้านโคโนฮะผมเนี่ยจะแตกต่าง ในเย็นวันก่อนสอบนะครับเขาจะเป็นกลุ่มที่ เดินกันใต้หอสบายๆนี่ยังไม่ใช่สิ่งที่ต้องร้อนและรน ใจเย็นๆมึง ไม่มีอะไรต้องรีบนะครับเล่นเกมสั่งแก๊ปมากินกินหมูทอดคุยกันหัวเราะคิกคักคิกคักจนถึงเวลา ค่ำๆกลุ่มพวกนี้จะเริ่มตื่นตัวแต่ว่าในคำว่าค่ำๆของผมเนี่ยมันค่อนข้างไปทางดึกเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยผมก็เริ่มที่จะเหนื่อยละล้า ผมก็จะลงมาตอนนั้นคือผมก็ลงมาใต้หอผมเห็นละกลุ่ม Study Group เนี่ยได้เริ่มฟอร์มตัวครับโฮคาเงะของหมู่บ้าน ได้มาแล้วนะครับผมซึ่งเป็นเพื่อนของผมเองขอสมมุติว่าชื่อไอบีแล้วกันนะครับแล้วก็เริ่มเห็นนินจาจากหมู่บ้านต่างๆนะครับได้เริ่มเดินทางข้ามน้ำข้ามภูเขาข้ามแคว้นต่างๆมารวมตัวกันหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มบรรเลงเพลงประจำหมู่บ้านของเขา หลังจากที่ผมไปเซเว่นซื้อข้าวมาเสร็จผมก็ไปนั่งด้วยอยากรู้อยากศึกษาในทางนี้เขาก็จะเริ่มเปิด iPad ขึ้นมาครับแล้วเปิด บทที่1ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับนี่ point สำคัญนี่ประเด็นเลยนะนี่ประเด็นเลยนะเที่ยงคืนครึ่งถึงแถวตีหนึ่งของวันก่อนสอบนะครับหรือเวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมง เราเริ่มบทที่1กัน หลังจากที่เขาอ่านไปได้10 นาทีเขาจะรู้ตัวว่าถ้ากูทำอย่างเงี้ยกูไม่รอดแน่ <laughs> เขาจะเริ่มวางแผนกันใหม่ครับล้างกระดานเปลี่ยนครับปิดบทที่1ไปมานั่งไล่ดูทั้งหมดว่าสอบกี่บทแล้วเริ่มเปิดที่ข้อสอบเก่าเลยครับบทเนี้ยออกประมาณกี่ข้อบทเนี้ยออกประมาณกี่ข้อแล้วอันไหนคุ้มสุดอย่างเช่นบทที่1อาจจะออกประมาณสมมุติจาก20ข้อบทที่1แม่งออก5ข้ออะไรเงี้ยบทที่2ออกน้อยแค่1ข้อบทที่3แค่2ข้อเขาจะเลือกตัดบทเล็กๆไว้ก่อนครับแล้วไปกินบทใหญ่ก่อนพอไปกินบทใหญ่อ่านไปสักพัก บทใหญ่มันยากเว้ยบทใหญ่มันกว้างเหมือนกันนะเนี่ยเขาก็จะอ่านบทใหญ่แบบผ่านๆครับนะครับแล้วหันความสนใจไปอ่านบทเล็กๆเก็บแต้ม2แต้มที่ง่ายกว่านะครับแล้วทุกคนก็จะมานั่งคำนวณกันเราทำอันนี้ได้เท่านี้เราทำอันนี้ได้ข้อเท่านี้รวมกันคะแนนตรงนี้เราจะผ่านเว้ยแต่ปัญหาของเขาก็คือสัญชาตญาณดิบของเขา มันยังคงอยู่เพื่อนอีกคนหนึ่งครับเขาก็จะมีการเช็คโทรศัพท์บ้างเพราะว่ามือเริ่มสั่นแล้วไม่ได้จับเกณฑ์นานอ่านมาสัก 1-2 ชั่วโมงมือเริ่มแบบ เปิดดูโทรศัพท์ครับแล้วเขาก็ตบโต๊ะ เฮ้ยอัปเดตว่ะมาแล้วดิไอ้สอง เฮ้ยเกมอัปเดตว่ะงั้นเราโหลดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้สอบเสร็จเราค่อยจัดคนแบบผมนะครับที่อ่านมาตั้งแต่เย็นแล้วประมาณตี 2อะไรเงี้ยจะเริ่มเหนื่อยครับก็จะเริ่มเป็นกลุ่มคนพวกเนี้ยลงมาจากหอครับก็จะมานั่งข้างๆกลุ่มโคโนฮะนี่ครับแต่พวกนี้เขาเป็นกลุ่มคนที่อ่านมาอิ่มแล้วครับเขาก็หยิบเกมออกมา เล่นกันซะหน่อย เขาก็เลยนั่งเล่นกันแล้วก็หันไปบอก study group ว่าเฮ้ยขาดหนึ่งว่ะขาดหนึ่ง นั่งไม่ติดครับกลุ่ม study group นั่งไม่ติดด้วยจิตวิญญาณเกมเมอร์ ไม่ยากครับตัดสินใจไม่ยากสำหรับหัวหน้าหมู่บ้านไอ้บีของผมตัดสินใจไม่ยากครับความรู้ไม่เท่าไหร่แต่ว่าทีมขาดหนึ่งเนี่ยมันต้องไปเติมครับด้วยคำพูดติดปากของเขาชิวๆเฮ้ยไม่รีบสบายเพื่อนผมบอกเฮ้ยอ่านมาเยอะแล้วพักแป๊บนึงที่เหลือนินจาต่างๆแตกพ่ายครับทุกคนหยิบโทรศัพท์เกมอัปเดตเสร็จแล้วพักกันสักหน่อยมีการอ่านมีการพักเป็นช่วงๆแบบนี้ปนกันไปนะครับพวกนี้มันก็คือมันก็อ่านแบบจนถึงเช้าอ่ะผมยอมรับเลยนะว่าเอาจริงพวกเนี้ยมันเป็นกลุ่มคนที่เก่งอย่างแท้จริง ผมบอกเลยว่าพวกเนี้ยไม่ตกนะเว้ย พวกนี้ไม่ใช่กลุ่มคนที่ตกนะเว้ย พวกนี้เป็นกลุ่มคนที่สอบผ่านนะเว้ย เพราะว่าการอ่านหนังสือหรือ study group ของเขามัน on point มันตรงจุด เขาได้มีการไต่ตองความคิดมาแล้วแล้วก็ผ่าน ไม่ได้ผ่านทั้งหมดไง คือหมายถึงว่าในหมู่บ้านเองมันก็มีหลายเลเวลใช่ป่ะ โฮคาเงะใช่ไหมแบบรองโฮคาเงะอะไรเงี้ย นารุโตะอะไรเงี้ย พวกแบบสัตว์หางอะไรเงี้ย พวกเนี้ยจะผ่านครับ แต่ว่า <laughs> ก็จะมีในกลุ่มที่เป็นเกะนินจูนินอะไรเงี้ยที่ลดหลั่นลงมาก็จะมีตกแอบไปซ่อมกันบ้างอะไรเงี้ย <laughs> ผมขอเล่าอีกเรื่องหนึ่งของไอ้บีแล้วกันไหนๆมาแล้ว เพื่อนในกลุ่มผมนี่แหละ รู้จักกันมานานมากตั้งแต่ม.ปลายแล้ว คือมันเป็นคนชิวๆเว้ยแบบโดยธรรมชาติจริงๆอ่ะเหมือนไม่เก่งแต่เก่งอ่ะแบบอารมณ์แบบตัวสูงๆตาโลโลเหมือนผมอะ <laughs> เป็นภูมิแพ้เหมือนกันแต่เป็นคนหล่อมีวันหนึ่งเว้ยคือในคณะผมมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าใบเหลืองหรือรายงาน ซึ่งการทำรายงานเนี่ยเราก็คือไปหาเคสคนไข้ครับนะครับใน 72 ชั่วโมง คือหมายความว่าเริ่มไปซักประวัติไปคุยคนไข้ แล้วเอามาเขียนรายงานว่าคนไข้มีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับซักประวัติได้แบบนี้ตรวจร่างกายได้แบบนี้ครับเราคิดถึงโรคนี้โรคนี้อะไรแบบนี้ครับเขาจะให้เวลาประมาณ 72 ชั่วโมงหรือ 3 วันนะในคณะผมมีวันหนึ่งครับหลังจากไปทำกิจกรรมอะไรของผมแล้ววันนั้นผมก็นอนดึกเวลาเดิมเลยครับผมก็เจอเพื่อนผมไอ้บีนี่แหละนั่งเขียนรายงานอยู่อ้าวเฮ้ยยังไม่นอนเหรอวะเคสไหนวะอะไรเงี้ยก็คุยกันอะไรเงี้ยครับกำลังหน้าซักประวัติเลยครับหน้าแรกของรายงานเลยครับเอาเฮ้ยส่งมาไหนวะเนี่ยสิ่งที่ไอ้บีตอบมานะครับ ผมประทับใจกับคำตอบของเขามากแล้วก็เหลือเชื่อ ไอ้บีตอบผมว่าอ๋อรายงานเหรอส่งเมื่อวานส่งเมื่อวานส่งเมื่อวาน <laughs> คือแบบ Oh my God bless me God bless me กูว่ากูได้ยินไม่ถนัด <laughs> กูคงง่วงอ่ะไอ้บีมึงอย่าส่งเมื่อวานเพื่อน ทำไม่ทันแล้วมึงไม่หาเคสใหม่ดีกว่า ชิวๆใจเย็นๆ under control รายงานเนี่ยเขาให้ทำ3 วันใช่ไหม กูเริ่มทำวันจันทร์ใช่ไหมแล้วกูรับเคสคนไข้วันจันทร์ตอนเย็นใช่ไหม72 ชั่วโมงมันคือวันพฤหัสตอนเย็นใช่ไหมอาจารย์ที่ตรวจรายงานอ่ะ มันก็รู้ว่าเขายุ่งจะตายเขาเป็นหมอเขายุ่งเขาไม่มีเวลามาเอารายงานหรอกถ้ากูทำรายงานคืนวันพฤหัสเนี้ย และตอนเช้ากูตื่นเช้ารีบไปส่งได้วันศุกร์เช้าอ่ะกูก็จะบอกเขาได้คือเขาก็จะไปเอารายงานในวันศุกร์พอดีมันก็จะเท่ากับทัน72 ชั่วโมงโดยปริยายหรือถ้าเขามาเอาตอนเช้าวันพฤหัสกูก็สามารถบอกเขาได้ว่าผมส่งพฤหัสตอนเย็นครับอาจารย์อาจารย์อาจจะไม่ทันได้เห็น God damn ไอ้บีกูนับถือใจมึงว่ะ ทุกวันนี้บีเป็นหมอนะครับเป็นหมอที่ดีนะครับเขาก็ไปใช้ทุนรุ่นเดียวกับผมนี่แหละผมบอกเลยว่าเขาผ่านมาตลอดจริงๆนะครับแล้วก็เก่งมากนะนี่คือเรื่องราวนะครับผมที่ผมอยากจะมาเล่าในวันนี้นะครับผมเกี่ยวกับคนที่เก่งในคณะแพทย์อย่างแท้จริงถ้าชอบเรื่องในวันนี้นะครับหรือว่าตอนนิทานเบาสมองผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง Mel Pires ด้วยนะครับถ้ามีเรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกแน่นอนนะครับแล้วก็ยินดีที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมแค่อยากจะบอกนะครับผมว่าการอ่านหนังสือหรือการเรียนนะครับมันไม่ได้มีกฎหรือเกณฑ์ที่ตายตัวนะครับผมว่ามันจะมีความสุขมากกว่าไหมถ้าเราลองหาวิธีใหม่ๆในการอ่านหนังสือโดยที่ไม่ได้จำเป็นต้องยึดติดกับวิธีแบบเดิมๆหรือวิธีที่เรามองว่าคนที่เขาเก่งกว่าเราหรือว่าคนที่เขาทำได้ดีเนี่ยทำแล้วเราทำตามเขาผมว่าวิธีแต่ละวิธีของแต่ละคนอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับตัวคุณทั้งหมด แต่คุณสามารถลองที่จะหาวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปการฟังหรือการพูดให้ตัวเองฟังนะครับการเขียนการอ่านหนังสือฟังเพลงไม่ฟังเพลงนะครับอ่านสม่ำเสมอเรื่อยๆหรือจะอ่านอัดใกล้ๆมันไม่มีผิดมีถูก แค่วิธีไหนที่ทำให้คุณเรียนได้อย่างสนุกและมีความสุขกับตัวเองมากที่สุดแล้วก็ทำผลงานหรือคะแนนออกมาให้ตัวเองเนี่ยพอใจแล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองทำออกมามากที่สุดผมว่ามันจะทำให้มีชีวิตการเรียนแล้วก็ การอ่านหนังสือเนี่ยที่มีความสุขกับตัวเองมากกว่านะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม Mel Pires ครับ